โช้คต้นนี้เป็นโช้คเก่าที่ถอดออกมานะครับนี่แก๊สมันรั่วนะครับ ทิ้งไว้ตั้งนานละโช้คยังไม่ยอมเด้งคืนเลยนะครับเนี่ย ก็หูโช้คล่างบี้หมดแล้วนะครับยางมันเริ่มแตกละ นี่ครับนี่ ด้านขวาคือโช้คใหม่นะครับคายาบ้าซูเปอร์เลสเนาะ ด้านซ้ายคือโช้คเก่าที่ถอดออกมานะครับแก๊สมันรั่วนะครับเนี่ย วันก่อนเจ้าของเขาไปเที่ยวมาแล้วเขาบอกว่ามีคราบน้ำมันซึม แต่คราบน้ำมันยังไม่เห็นซึมนะแต่ว่าโช้ค แก๊สมันรั่วนะครับอันนี้ ตอนที่เราประกอบโช้คเสร็จแล้วนะครับก่อนใส่นะครับลองเคาะโช้คดูหน่อยนะครับ เคาะดูก่อนว่ามันมีเสียงดังไหมแก้ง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 ไหมนะครับ ถ้ามันมีเสียงดังนะครับต้องเปลี่ยนยางหูโช้คบนตัวนี้เพิ่มนะครับอีก2ตัวนะเนี่ยครับ ถ้าเคาะแล้วมีเสียงดังแก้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 งแบบเหล็กตีกันนะครับคือแหวนรองยางเบ้าโช้คข้างในเนี่ยมันหลวมนะครับคือยางหูโช้คบนมันทรุดมันบี้แล้วนะครับต้องเปลี่ยนยางหูโช้คบนด้วยนะครับนี่ อันนี้คือยางหูโช้คบนตัวเก่านะครับนี่บี้หมดเลย ส่วนนี้คือตัวใหม่นะครับ พอมันบี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยมีช่องว่างนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ด้านขวาคือของเก่านะครับด้านซ้ายคือของใหม่ พอมันบี้ปุ๊บ มันเลยมีช่องว่างนะครับเลยทำให้แหวนรองยางเบ้าโช้คมันดังนะครับนี่ของใหม่มีขายนะครับยี่ห้อ RBI นะครับเนี่ย ก็เกรดใช้งานทั่วไปอะครับไม่ใช่เป็นของแท้อะไรนะก็ของธรรมดานะครับ อันนี้คือตัวล่างนะครับส่วนตัวบนนะครับนี่ ตัวบนก็บี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันโดนเหนียวโดนกดจากเบ้ายางเบ้าโช้คมานานละเดี๋ยวก็ทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็ต้องแกะใหม่อีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ลืมดูไป แกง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 นะครับส่วนข้างนู้น ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยละเหลือข้างนี้นะครับที่ต้องประกอบใหม่นะครับโอเคครับผม ตอนนี้นะครับโช้คอัพได้เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับโช้คอัพหน้าโช้คหน้าเนาะ ลูกค้าได้สั่งอุด EGR ด้วยนะครับ อุด EGR แบบถอดท่อทิ้งเลยนะครับใช้แผ่นปิดเอา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะครับน้ำมันเครื่องเปอร์ตามิน่าสังเคราะห์แท้นะครับ 10W30 นะครับเนาะอันนี้เป็นสังเคราะห์แท้ของกรุ๊ป3นะครับ Synthetic Force นะครับ แล้วก็ค้างถ่ายน้ำมัน power นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power ด้วย ตอนนี้เดี๋ยวจะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนน้ำมัน power เสร็จเดี๋ยวก็จะเอารถออกไปลองวิ่งนะครับถ้าปกติดีก็จะส่งรถเรียกให้ลูกค้านะครับเพราะว่ารถก็เช็คหมดละไม่มีอะไรละรถคันนี้นะครับ TOYOTA VIGO นะครับ VIGO ก่อนแชมป์นะครับเป็น Smart Cab ตัวแรกนะครับ คันนี้ไมล์แค่ 90,000 โลนะครับลูกค้าก็ให้อุด EGR ละเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงเรื่องท่อร่วม ID ตันนะครับ รถลูกค้าแฟนเพจเขาก็มาให้ทำกันเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ